ไม่มีพระราชวังไหนในโลกเหมือนพระตำหนักจิตรลดา และบริเวณสวนจิตรลดาที่เต็มไปด้วยบ่อเลี้ยงปลาและไร่นาทดลอง อีกทั้งผองโคนมผสมด้วยโรงสีและโรงงานหลายหลาก จึงพูดได้อย่างเต็มปากว่า ในประเทศไทยไม่มีช่องว่างระหว่างเกษตรกรกับพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงทำงานอย่างหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินด้วยพระองค์เอง จากหนังสือสื่อการสอนเรื่องบ้านของพ่อค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องมารยาทของการอ่านนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นจะมีกี่ข้อไปรับชมกันได้เลยค่ะ
การอ่านถือว่าเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้เลยนะคะ การอ่านเป็นสิ่งที่ช่วยคลายเหงา ก่อให้เกิดความสนุกสนานแก่เราได้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านการ์ตูน การอ่านนิทาน หรือว่าการอ่านนิยายค่ะ แล้วก็ยังสามารถช่วยสร้างจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ รวมไปถึงการอ่านเองเนี่ยยังช่วยสร้างสมาธิให้เราจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะผู้อ่านอย่างเราเนี่ยก็ควรที่จะมีมารยาทในการอ่านที่ดีค่ะ มารยาทในการอ่านหนังสือข้อแรกเลยนะคะ เราจะต้องแสดงกิริยาท่าทางอย่างเหมาะสมและสุภาพ โดยเฉพาะเวลาที่นักเรียนไปใช้ห้องสมุดนะคะ ในห้องสมุดไม่ได้มีเราเพียงคนเดียวที่ใช้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องให้เกียรติสถานที่ และก็แสดงกิริยาท่าทางที่เหมาะสม นั่งเก้าอี้ก็ไม่ยกขาขึ้นมาบนเก้าอี้นะคะ นั่งให้เรียบร้อย ข้อที่2 เวลาอ่านควรอ่านในใจ ไม่อ่านออกเสียงดังรบกวนผู้อื่น อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าเวลาเราไปอ่านหนังสือบางทีเราอาจไปอ่านนอกสถานที่ใช่ไหมคะ หรือบางทีเราอ่านในห้องสมุด เราก็ไม่ควรที่จะอ่านออกเสียงดัง เพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนท่าน ผู้อ่านคนอื่นๆค่ะ ดังนั้นอ่านในใจกันนะคะ ข้อต่อมาค่ะ นอกจากเราจะต้องแสดงกิริยาที่เหมาะสม แล้วก็อ่าน ในใจไม่อ่านเสียงดังแล้ว เรายังจะต้องดูแลรักษาหนังสือด้วยนะคะ ไม่พับ ไม่ขีดเขียน แล้วก็ไม่ฉีกดึงหนังสือให้ขาดด้วยค่ะ แล้วก็ไม่กางหนังสือแล้วก็คว่ำลงกับโต๊ะด้วยนะคะ นั่นเป็นการทำร้ายหนังสือมากๆเลย มันจะทำให้คนที่มาอ่านต่อจากเรานั้น เห็นสภาพหนังสือแบบนั้นสงสารนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะถ้ายิ่งเป็นหนังสือที่รวมอยู่ในห้องสมุดที่ไม่ใช่ของเราเองด้วยแล้วนะคะ ยิ่งไม่ควรพับไม่ควรขีดเขียน แล้วก็ดูแลรักษาหนังสือให้ดีด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ อ่านหนังสือเสร็จแล้วจะต้องเก็บให้เป็นที่เรียบร้อย ในห้องสมุดส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทางบรรณารักษ์นะคะ จะมีการจัดมุมไว้ให้เรานะคะว่าเวลาเราอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ให้เอามาวางไว้ที่มุมนี้ หรือว่าวางไว้ที่ชั้นนี้นะคะ เพื่อที่บรรณารักษ์เนี่ยก็จะได้นำไปเก็บเข้าชั้นให้เรียบร้อยต่อไปค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ ไม่ควรอ่านหนังสือของผู้อื่นโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตค่ะ บางทีเราเข้าห้องสมุดไปพร้อมเพื่อนๆใช่ไหมคะ เราอาจจะเห็นหนังสือของเพื่อนน่าสนใจมากๆ เราก็ไม่ควรไปหยิบมาอ่านโดยที่ยังไม่ได้ขอนะคะ ขออนุญาตเพื่อนก่อนว่าเขาให้เราอ่านได้ไหม ถ้าเขาอนุญาตแล้ว เราก็จะสามารถอ่านได้ค่ะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ส่งเสียงดังหรือเล่นหยอกล้อกันรบกวนผู้อื่น อย่างที่ครูบอกไปนะคะ ว่าบางทีเราเนี่ยไปอ่านนอกสถานที่หรือไปอ่านในห้องสมุดแล้วไปกับกลุ่มเพื่อนๆ เวลาเราอ่านไม่ควรส่งเสียงดังหรือเล่นหยอกล้อกันรบกวนผู้อื่นนะคะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการไม่นำอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆนำเข้าไปในห้องสมุดด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายแก่สถานที่แล้วก็หนังสือได้นะคะ ในแต่ละสถานที่ ห้องสมุดแต่ละที่เองก็จะมีกฎกติกาที่แตกต่างกันไป อย่าลืมศึกษากฎกติกาของสถานที่นั้นๆก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการด้วยนะคะ
สรุปสั้นๆดังนี้นะคะ ในเรื่องของมารยาทในการอ่านเนี่ยนะคะ นักเรียนทุกคนจะต้องประพฤติปฏิบัติให้เป็นนิสัยนะคะ เพราะว่าเวลาสมมุติเราไปเข้าไปอ่านหนังสือในห้องสมุดเนี่ย เราก็ต้องมีมารยาทในการอ่านถูกไหมคะ ห้ามอ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น ห้ามทำลายทรัพย์สิน และขโมยของของห้องสมุดเป็นต้นอย่างนี้นะคะ ครูขอให้ทุกคนรักษามารยาทในการอ่านที่ดีนะคะ เพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไปเข้าสังคม เราไปโรงเรียนหรือว่าในแหล่งชุมชนเนี่ย เราจะได้ไม่ทำความก่อความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นค่ะ อย่าลืมนำไปใช้นำไปปฏิบัติกันนะคะ แล้วก็ ท้ายคลิปนี้นะคะ ครูมีแบบทดสอบออนไลน์ให้นักเรียนทำนะคะ เป็นแบบทดสอบออนไลน์เกี่ยวกับมารยาทในการอ่านนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย คลิกลิงก์ที่ส่งไปในไลน์กลุ่มนะคะ นักเรียนทำส่งมาแล้วก็ระบบเนี่ยมันจะบันทึกชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะว่ารายชื่อจะตกหล่นนะคะ เดี๋ยวถ้าใครทำมาเนี่ย ได้คะแนนทุกคนเลยนะคะ ครูจะติ๊กคะแนนให้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมทำส่งกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ